สิบเอ็ด ลักษณะการกลายพันธุ์หายากที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน การกลายพันธุ์เป็นสิ่งที่ซับซ้อน บางครั้งมันก็ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่น่ามหัศจรรย์ ยีนและการกลายพันธุ์ของยีนทำให้คนดูมีเอกลักษณ์และแตกต่างกับคนอื่นๆ และนี่คือ สิบเอ็ด ความผิดปกติทางพันธุกรรมในคนที่ทำให้คนยิ่งดูสะดุดตาและสวยงามอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย หนึ่ง โรคด่างขาว โรคด่างขาวทำให้ผิวหนังผมและเล็บเสียเม็ดสีโรคนี้ไม่มีทางรักษาแต่สามารถชะลอมันได้วินนี่ฮาโล ในรูปด้านบนเป็นนางแบบที่มีภาวะนี้ เธอเป็นที่รู้จักจากใบหน้าที่มีสีขาวอยู่ด้วย และเธอก็ภูมิใจกับสิ่งนี้ สอง ฝาแฝดที่ต่างกัน สองคนนี้เป็นแฝดเหมือนยีนที่ทำให้เกิดการกลายพันธุ์นี้ซับซ้อน มันทำให้แฝดที่เกิดจากไข่ใบเดียวกัน หน้าตาต่างกันมากๆ พ่อแม่คงจะแปลกใจน่าดูตอนเห็นหน้าหนูน้อยทั้งคู่ครั้งแรก สาม ไพบอนดิซึม คนที่มีผมขาวหย่อมหนึ่งอาจจะเป็นภาวะนี้ นี่เป็นภาวะทางพันธุกรรมที่หายากที่เรียกว่าเมลาโนไซต์ ทำให้มีผิวหนังแถบหนึ่งเป็นสีขาว ส่วนใหญ่เป็นที่หน้าผากและผมตรงนั้นก็เป็นสีขาว สี่ โรคผิวเผือก เป็นลักษณะพิเศษทางพันธุกรรมที่ทำให้ไม่มีเม็ดสีไปเลี้ยงยังส่วนต่างๆของร่างกายได้ไม่ว่าจะเป็น ผิวหนังเส้นผมขนตาหรือแม้กระทั่งสีตาที่เกือบจะเป็นสีขาวไปหมด ห้า กลุ่มอาการวาเดนเบิร์ก วาเดนบูกซินโดรม เป็นการกลายพันธุ์ในยีนที่ทำให้คนมีตาสีฟ้าแต่หูหนวก หก ขนตางอกผิดปกติหรือขนตาสองชั้น เอลิซาเบธ เทเลอร์ นักแสดงชื่อก้องโลกผู้มีขนตาสองชั้น ทำให้ตาของเธอยิ่งดูสวยงาม มีคนจำนวนน้อยที่มีภาวะนี้และมันไม่ได้สวยงามเสมอไปขนตาอาจยาวไม่เท่ากัน ทำให้คนที่เป็นต้องผ่าตัดตาเพื่อกำจัดมัน เจ็ด เฮทีโรชรอเมียไอริดุม หรือตามีหลายสี เป็นการกลายพันธุ์ที่ทำให้ตามีหลายสี หรือมีสีต่างๆรอบม่านตา แปด ไจแกนติซึม ไจแกนติซึมเป็นโรคที่ทำให้เกิดความเจ็บป่วยหลายอย่างและอาจจะเสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อย และมีตัวอย่างที่ดีจากเอลิซานีดาครูซซิลวาสาวบราซิลที่มีเนื้องอกในต่อมใต้สมองทำให้สูงถึง หก ฟุต เก้า นิ้วประมาณ สองร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร เก้า คางบุ๋ม สิ่งนี้เกิดจากการที่กระดูกคางไม่เชื่อมต่อกันในระหว่างที่ตัวอ่อนกำลังพัฒนา ตัวอ่อนนั้นไม่มียีนที่ช่วยให้กระดูกเชื่อมกัน ก็เลยเกิดเป็นคางบุ๋มหรือที่เราชอบเรียกกันเล่นๆว่า คางตูด สิบ คนที่มีเชื้อสายชาวแอฟริกาแต่มีผมสีแดง โรคผิวเผือกและการที่ยีน เอ็ม ซี หนึ่ง อาร์ กลายพันธุ์ซึ่งเป็นพันธุกรรมมาจากพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายของชาติพันธุ์ที่ต่างกัน อาจทำให้คนในแอฟริกาหรือเอเชียมีผมสีน้ำตาลแดง มีกระหรือตาสีฟ้า ชาวอบอริจินที่ออสเตรเลียมีการกลายพันธุ์แบบนี้มาเป็นร้อยร้อยปีแล้ว สิบเอ็ด สภาพเผือกที่ซีดชัดเจนเฉพาะที่ตา Ocular Albinism Ocular Albinism เป็นภาวะทางพันธุกรรมที่หายากและมีผลเฉพาะที่ดวงตา ทำให้เม็ดสีหายไปจากม่านตา เมื่อเราเห็นเด็กที่ครอบครัวมีตาสีเข้ม แต่เด็กคนนั้นกลับมีตาสีฟ้าหรือเขียว เด็กเหล่านั้นอาจจะเป็นภาวะนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราว สิบเอ็ด ลักษณะการกลายพันธุ์หายากหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผม Cap Lunsoi ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป อย่าลืมฝากคอมเมนต์ด้วยนะขอบคุณครับ